สวัสดีครับพี่น้อง
เอาใจจนมาแก
ฮะหน่วย
FC ครับตัว
สอสอบอกหน่อย
ตัวซอเหรอ
เจ้าภาพเขาไม่เอานะวันเนี้ย
อืมเอาเราทำไมตั้งแถว ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บลูตี
เกิดปัญหาอย่างเอาจนว่าผู้จัด
เอา บลูตี
อ่า
วันนี้เขาไม่ให้ป๋อมแปมมาเขาเขาไม่เอา
เอา ใครไม่เอา
ผู้จัดถึงได้ว่าแบบนี้
ทีมงานเขาไม่ให้ป๋อมแปมมานะเขาเขาไม่
พี่เลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนอื่นให้มาหมดแต่ป๋อมแปมไม่ให้มา
อ่า
ป้อมแปมบอก
เอา
ไม่ได้
อ๋อคือเป็น
ไม่แต่นะ
มันสิมาตืดมันสิมาตูดกินแต่สิบ่ได้ตูด
ผู้จังซี คือเป็นผู้จังซี
โอ้ย เอา
เอาแล้วครับ
นี่นี่ลูกยามารับแล้ว
มามาลูกมาลูกไปแม่
แต่ว่าเขาไม่ให้ป๋อมแปมขึ้นเวทีนะวันเนี้ย
อ๋อไม่ให้ขึ้นเวที
โอ้ยผากเอ้ย
โอ้ ตรงปกป่ะนี่
เอาละ
บอบอบอตรง
ตรงปกป่ะ
มันเข้ามาหอดก่อนหมูแท้
เปเปอร์เธอเป็นอะไร
เขาบอกบอกได้ยินข่าวว่าเขาอาบน้ำว่ามันบอกว่ามันเล่นน้
เฮ้อ
ปอมแปมพร้อมไปเล่าสิให้เธอไปตึกแหเด้
ไม่เขาเขาไม่ให้ปอมแปมมานะวันนี้เจ้าภาพไม่เอา
เอาที่เจ้าภาพว่าเอาเอาคือว่าจั่งซั่น
ล่าสุด ล่าสุดว่าเจ้าภาพว่าเอาว่าซั่น
เอากับระดับอ่ากินิปุระเนาะ
คือว่าเจ้าภาพว่า
เราสิล่องพยาบาลอยู่ปีหน้านี่
เออ
โอ้ยยังหาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านมันยาก
ใจได้
นั่น
ค่าเงินเหยียดกับบ่พ่อค่าใส่ช่องเนาะ
โอ้
หาเป็ดเด้อ
เพิ่น
เปิ้เปิ้
หมอลำคนแรกเลยที่มาหอดนี่
ตะเปิ้ลตาโอ๊ย ตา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 
สุดยอด
เพิ่นที่
ตาตา
อีหลี
เพิ่น
มานี่มานี่มานี่ลงมานี่ลงมาลง
หมอลำคนแรกเลยที่มาถึงนะคะนางเอก
ลงมาลงมาแล้ว
ความเสียใจของเราวันนี้นะคะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
ว่าแม่นเห็นรถดำฟ้าใสมาแล้ว
ลงมาลงมาเออเออเออ
ว่าให้
แม่นบ่นั่น
เออ
ล่ะไปลงน้ำ
เออ
อ๋อ
คุณไปนอนห้องน้ำคุณครับ เปิดไปให้แล้ว
เราสินอนไสล่ะ
ไปลงน้ำ
ฟ้าใส
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าน้อยซิปุ้งจะออกไป
นี่ครับ ศิลปินคนแรกที่มาฮอด
โอ้ยอย่ามาศิลปินเถอะคนสิบ่มาเบิง
ศิลปินว่าตกปก
คนคนละสิบ่ คนเลยสิบ่ถือบัตรข่อยอย่ามาเป็นศิลปินเถอะ
อ๋อแม่ก็ย้อนได้เงินสองแสนเก้าเด้คือแบบว่าโอ๊ยสบายใจได้ไปเลยมันจะสองแสนเก้า
เออจะจังไดก็มั่นใจแล้ว
เออ กูจ้างมึงพันหนึ่ง
เนี่ย
บ่ต้องคืนได้บ่
จะเสียขอยางถ่ายคลิปบ่แล่นถ่ายคลิปวันนี้มันสบายขึ้นเลยมันแล่นถ่ายคลิปเลย
ศิลปินคนแรกที่มา
เฮ้ยไม่ได้
โล
เราเป็นระดับนางเอก
ผู้ที่สองนะครับกำลังมาแล้ว
โอ้ยอย่าว่าระดับนางเอกเถอะอีผากเอ้ย
แหมเพิ่นดังทายเลยบัดนี้
สะใจมากเลย
เกียรติตาปณิ
เออ
หมูเฮายางหนีถอมาจากที่บ่ได้ทายมามา
เออเออ
มาทายทั้งกระสีพี่มา
เออ
มานั่งอยู่หันละมา
เออ
ศิลปินผู้ที่สองนะครับมาแล้ว
ไผเนาะบัดนี้
มาแล้วมาแล้ว
พอการชัยผู้ใดมาล่ะพอการชัย
เออไหว้พระไหว้เจ้าก็ลูกเอ้ยจะได้ปังปัง
เออ
ตอนนี้สังกะสีก็รอ
นี่ล่ะไปไหว้พระมา
ออกครับรถเขาสีลงทางไหนเอาทางลงทางไหนก็ได้เนาะ
นี่นะครับข้างหลังหมด
แมนเนี่ยโอ้ย ไปพักสายไปพักสายสวัสดีจ้า
นี่ครับนางฟ้าใส
ไปพักไหน นี่ไง เปิดเปิดห้องให้แล้ว
เปิดห้องแอร์อย่างดี
ฮะแอร์จริงเหรอ
แอร์อากาศ
เอาแอร์อีดีมาค่ะ
เครื่องเครื่องตึกนั่นมันเย็นอยู่
เย็นที่ดอกโลกมันนั่น
โอ้ฟ้าใสมาแล้วครับ
มันเย็นอยู่มันเย็นอยู่
สวัสดีค่ะ
อ่านางเอกเข้ามาแล้ว
เขาห่มลูกเขาห่ม
มาก่อนหมูเลย
มื้อนี้เป็นงานของท่านนายกการชัยนะครับมื้อนี้เออเขาห่มนี่นายก
นายก ยกของ ยกของหนักเลยเด้นายกเมื่อคืนคนหลายบ่ลูก
หลายอยู่ค่ะ
บ่โอ้บาทเท่าที่มีคนเบิ่งบ่ล่ะ
หลายให้ได้แล้วพ่อโอ้เห็นหน้า
นี่มองนี่ลูกนี่สวยนี่
นี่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 สวย
อืม แท่นพระบ่เนี่ย
เจ็บเดินกระปังแล้ว
รถผู้ใดเลยค่ะเนี่ย
โอ้รถท่านนายกเพิ่น
อืม
พ่อ
นายก
ไม่ว่ารถผู้ใดก็สวยแต่แม่ขั้นเดียวกัน
เอาแม่ลูกจะขั้น
เพิ่นแต่งแม็กอย่างดีครับรถนายกตำบลนี่แหละครับตำบลบ้าน
ที่พ่อ เห็นบ่มาต้องลงมา
เฮ้อ
มาต้องลงมามึงสิบ่ลงมาจังไดมึงสิไปนั่งคุยผู้เดียวอยู่หันบ่ได้
อืม
มึงสิเอาเปรียบกูบ่ได้
แต่ละว่าแย่สภาพถึงแย่แย่ว่าไปแต่ละคนละค่ายมาตั้งแต่
ไปบ่ลงป่าจังหน่อยค่ะ
เขาบอกนี่ระดับนี้มันก็ต้องไปอ่ะสิเนาะอาจจะคืออย่างนี้
เพิ่นเพิ่นถ่ายกล้องหน้า
ร้านค้ามาละสู่
ร้านค้ามาแล้ว
หมูเมาร้านค้าวัฒนเห็นอยู่
ผู้ใดเหมาร้านค้ามื้อนี้
จับประเดียวจัดการให้
อ
โอื
ม
เดี๋ยวจะระ
้ย
เดี๋ยวเพิ่นก็สิโสกันเด้อบัดนี้
แล้วอยู่ไสล่ะพี่ประเดียว
จาก
นี่มาเด้อเดี๋ยวบ่ทันมาฮอดที่บัดนี้ร้านค้ามาแล้ว
ไปกับเมียทั้งไหนบุหน้าโน่นน่ะ
แน่โน
โทรหาแม่
โทรแม่
ตื่นไป
บอก บอเราหายเบอร์โทรอันที่นี่มาแล้วเบอร์โทรผู้จัด
อ๋อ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 เพิ่นมาอยู่อ๋อดีบ่ตั้งแต่เกิดได้เงี้ยมาจากกเรียนอยู่นี่บ่พอ
ร้านค้ามาแล้ว แมนแต่ว่าอาคารเรียนนี่มีอาคารเรียนประมาณสามสี่สิบปีแล้ว
ต้นนี้เกิดไปนี่
เกิดนี่ต้น
เกิดแล้ว
เกิดแล้วต้นเขาเอิ้นต้นซ้ำ
ต้นนี้มีแล้วแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้
เออบ่ใหญ่ปานนี้
แมน แต่ว่า
เกิด
มันต้นซ้ำซ้ายสีรุ่นเดียวกับหนาป๋อมแปมเลย
โอ้แม่นมันกันน่ะมันกันน่ะ
หาแบบใดอ่ะ
หนาเถ่าแล้วเนาะ
หลายปีเด้ตัวสาร
โอ้
เกิดแต่พอบรรยากาศใจพุ่นแหล้ว
บอกมันเกิดก่อนอีกกำลังทีมงานทยอย
ในอาคารอาคารในอาคารนี่บ่
ไหน
อีหยังนี่บ่
อันนี้บ้านพักครู
พุ่นพุ่นนะครับพุ่น
นี่หลังแรก
นี่อาคารแรกนี่อาคารแรกแล้วก็ให้
ที่เราอยู่
ตอนนี้เป็นโรงอาหารบ่
ไว้ไม่ทั้งหมด ฮะ
ตอนนี้เป็นโรงอาหาร
แมน
เอาเอาพ่อจำได้บ่ห้อยหม้องเจ้าของเคยนั่ง
โอ้ยจำบ่ได้แล้วเนาะ
ว่า
ว่าตั้งแต่ใหม่กับบ่มีแล้วบอกเรานางนั่น
แต่หลังนี่แม่นบ่
แต่กูย่างไว้กับพ่อแห้งแล้ว
เออบ่มีความทรงจำดีๆกับตอนน้อยๆบ่มีมุม
แต่ก่อนมันจะมีต้นม่วงค่อยเสียกเต็มเลย
อิหยังเกาะ
มะม่วงค่อยเสียก
อืมค่อย
มันเป็นยังไง เอาม่วงหน่อยเนาะ
บักม่วงใบโบกนั่นบ่
มะม่วงหิมพานต์
โอ
เขาเอิ้นมะม่วงข้อยเสียก้
ย เจ้าก็ว่า
เขาเอิ้นมะม่วงข้อยเสียกเลย
มันมีว่าพลาดเนี่ย
อ๋อ ที่มันออกมา
เออมันปีนออก
เออ
เออเออเออ
มานะ
เขาเอิ้นมะม่วงข้อยเสียก
เออเออ
มา
มาจากไหน
เอ้าเมื่อคืนคนหลายบ่อีหล่ะ
หลายจ้า
รถรถที่ว่าหาต้องโมงประมาณ
บ่ หลายเนาะ
พอคนตายวันนี้
อ่า
พอคนตายตัวนะคะว่าบ่มา
ไป
ผู้ใดพอคนไต่บอก เอ้าเราคือทางหาหลาแล้วหลาบอกว่าหลากำลังมา
เรามาเราก็
ก็ไม่เป็นไรที่ที่
บ่แม่นบอก
เรา
เหลือประมาณสามโมง
เราขานได้ไหนค่ะ
คุยกับแม่กับนั่นบ่กับพ่อ
เราคุยกับไผคือ
จาก
เราเราทักหาฟ้าใสดีเนาะ
แล้ว อืมแล้วว่าสิทักหา
เออ เราบอกว่าสิทักห
เราเราว่าสิทัก
บ่
า
หา
แม่นก็มีผู้ใดทักหาเราเลย
เออ นี่เรามาตอนนอน
แสดงว่ายัง
เรานอนอยู่บ้านพ่อการนำกันล่ะเมื่อ
เราเฮ็ดงานอยู่
มีแต่เรา
คืน
สี่ร้อยโลนะขอนแก่นอ่ะ
ว่า ไม่บอกหรอกว่าจะมาไม่มา
โอ้ยเซอร์ไพรส์
อืมเราสไป
นักตัว
แล้วก็บอกว่าแถลงมันอีหลีได้แน่
เออนั่นล่ะเราเฮ็
โอ้
นะ
เออ
ดเราเฮ็ด
ยเลิกก็
นั่น
การบ้าน
จ่ายเยอะ
ล่ะนี่รถเราเราเฮ็ดงาน
สามแสนถึงมาเลิกตีสองจังเลยกูก็บ่จ่ายเงินเท่านั้นแหละ
จ่ายเงินเลยนะ
เออบ่จ่ายเลย
อืม ไปถามผู้จัดนั่นอีหล่าไปถามผู้จัดกันดูผู้จัดเพิ่นขายบัตรหลายปานใด
ผู้ได้รับงาน เดี๋ยว ผู้ใดรับงาน
นี่พ่อการใช้พ่อนายก
มาเดียวบ่มาเดียวอ่ะไม่ใช่โจบ่
ก็แค่บ่ได้ได้ตีกัน
สัมผัสผู้จัดไป
โอ้จะ
ใส่สุดมาสัมผัสผู้จัดเนี่ย
เออจะ จะมาสัมผัสให้มันเอาโควิดให้มัน
นักข่าว
เปลี่ยน
หลอดก่อน
มือนี่คือแบบว่า
ไม่อยู่ใส่
ผู้จัดอะนะบ่ให้ขึ้นห้าง
บอบอบอ
โอ้ เพราะว่าผู้จัดบ่มีหมู่เบิงเพราะว่าฉีดนอกละมื้อนี้คือจะนอกแต่ตั้งห้านเด็กนักร้านติเพราะว่า
เออเขาสอบมาสามมือละป๋อมแปม
ข่อยฮู้อยู่เพราะว่า FC ไปฟ้องข่อยแล้ว
ว่า
อันพ่อนั่นแก้มแดงแล้วนะ แต่ไม่น็อกสักที
เออ
เออเอาเจ้าก็น่านอกแขนไปแบบนี้ตั้งแต่อันห้าโมงแรงก็ยังไม่น็อกอยู่เข้าไป
บัวนอก
ป้าก็เลยว่า
เบิดสามสามล่างหุ่น
อืม
บอนอก
แก้มแดงเลยว่าฉันแต่ว่าบ่น็อกจักเทีย
พาดคุณครูเราคือขยันแท้เลาย่างเก็บ อั่น ขยะอ้อมโรงเรียนอยู่
เออแล้วยังค่าเรียนขยะบอกคุณอะ
อั่นนักเรียน
คุณครูผู้ชายบอก
คุณครู
ผู้ชาย
เออรอพร้อมเหรอ
ผู้ชายหนุ่มพร้อม
รอพอ
แต่ผู้ชาย
มึงบ่ทันมึงบ่ทันหมอหนุ่ยดอก
ฮะ
อีนั่นอู้ปวดมันแล้วอ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะ
ไม่ยันหนุ่ยจะได้มาแลนใหม่ก่อนหัน
ให้แลน
ครับผม
แลนใหม่ก่อนเพราะว่าคุณครูมานี่
สวัสดีครับผม
ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปกับ
มาห่มพี่นะ
อ้าวพี่น้องครับ
แต่แม่ปอมแปมฉันว่าเป็นเด็กหน่อยนักเรียน
คลิปนี้พาเบิ่งบรรยากาศใน เอ่อ
ถามไฟไฟไม่ถูก
มาแล้วนะครับป๋อมแป๋มกับอีหล่าฟ้าใสมาแล้วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ。